ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ROV กันนะครับ เล่นในแบบ 5v5 นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปรอในเกมเลยนะครับ ครับผมจะเลือกตัวแล้ว ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปรอในเกมเลยดีกว่า ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ผมไปป้อมกลางนะครับ อุ้ย แทง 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 แทงหนี แทงหนีครับผม เกิดอาการเน็ตกลากนะครับ ฟึบ ตัวนี้ก็ออกมานานแล้วครับ ผมเพิ่งจะเติมเลยเพิ่งได้ครับผม แทง ครับผมจะออกคิก่อนแล้วกัน ผมชอบครับสายคิ โอ้ย ผมชอบคิครับ โอ้ย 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 ตายแล้วครับ โอ้ย หนีไม่ทันครับผม ครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวผม ก็ไปตอน กลางๆเกมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมเจอไฮไลท์ครับผม นี่ครับ คือนี่ครับ สองผัวเมียคู่นี้ครับเนี่ยมันอยู่ด้วยกันคือความบรรลัยมันจะเกิดนะครับ เดี๋ยวผมไปลองไปช่วยดูก่อน คือไอ้สองผัวเมียนี่มันมาทีไรก็ บรรลัยทุกทีครับ ครับตอนนี้ฝ่ายเวทมันตีแรงมากครับผม ดูดิ ตีโคตรแรงอะ ผมตายไป5ตัวแล้วโดนไอ้สองผัวเมียนั่นมันลุมครับ โอเค ผมเจอฮีทเพียบเลยครับ ดูเหมือนว่าจะมีคู่แข่งด้วยนะครับเนี่ย ฟาร์มก่อน โอเค นี่ไง เฮ้ย มันชาร์จเต็มแล้ว โอ้ย เนี่ยครับ โดนมันลุม โอเค ผมสายขีดครับผม เนี่ยครับสองผัวเมียเนี่ยครับ ไอเวทสีเขียวๆเนี่ยครับ ตีโคตรแรง เฮ้ย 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 มันหนีไปได้ เฮ้ย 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 ไม่ทันครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บคีปก่อน มากันตึมเลย จะสู้มันได้ไหมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะก็ไปตอนใกล้ๆจบเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ คือป้อมมันแตกตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกนะครับ แต่อาจจะเป็นเกมอื่นนะครับ ถ้าไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากโหลดแอป Adpocket ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ไว้เติมเกมนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับ